สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณิชากานต์ บำรุงพิพัฒนพร B6306250 วันนี้จะมาอธิบายการทำงานของเครื่องรับและเครื่องส่งสำหรับระบบ FM Stereo Multiplex ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชา 527247 Principle of Communications
ค่ะ เรามาดูการทำงานของ FM Stereo Multiplexing กันนะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีสัญญาณทั้งหมด 2 ช่องคือ สัญญาณช่องซ้าย XLT และสัญญาณช่องขวา XRT โดยที่สัญญาณทั้งสองช่องนี้จะผ่าน Low Pass Filter โดยที่กำหนดให้ bandwidth เป็น 15 กิโลเฮิรตซ์ จะเห็นว่าสัญญาณด้านบนนี้คือสัญญาณช่องซ้าย และสัญญาณช่องขวาบวกกันนะคะ เป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ และสัญญาณสีเขียวคือสัญญาณช่องซ้ายลบกับสัญญาณช่องขวา ซึ่งมาจาก matrix เพราะว่า matrix ทำหน้าที่บวกและลบของสัญญาณค่ะ ค่ะ ที่สเปกตรัมนะคะ สัญญาณช่องซ้ายบวกกับสัญญาณช่องขวา สัญญาณจะตั้งอยู่ที่ 0 ถึง 15 กิโลเฮิรตซ์ ตัวสัญญาณสีเขียว สัญญาณช่องซ้าย ลบกับสัญญาณช่องขวา จะถูกส่งมาทำ Double Sideband Modulation คือการนำมาคูณด้วย 38 กิโลเฮิรตซ์ จะส่งผลให้สีเขียวในตอนแรก ที่อยู่ตรงศูนย์จะถูกย้ายมาที่ 38 ค่ะ สัญญาณทั้งสองช่องนี้จะถูกรวมกันที่ Sigma หรือการ Summation นี่คือสัญญาณ Pilot ค่ะ สัญญาณ Pilot จะส่งความถี่ที่ถูกคูณ 2 แล้ว เข้าตัว Double Sideband เพื่อนำไป Summation เช่นกัน สัญญาณ Pilot เป็นเหมือนสัญญาณตัวอย่างของ 38 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ทั้ง 3 ช่องนี้จะถูกส่งผ่านตัวฟิลเตอร์เพื่อที่จะนำไปใช้งานค่ะ ค่ะ เรามาดูหลักการทำงานของ FM Stereo Multiplex Receiver กันนะคะ ข่าวสารที่ถูก modulation จากเครื่องส่งที่ลอยข้ามอากาศมานั้น จะนำมา demodulation และนำมาแยกที่ฟิลเตอร์ต่างๆ โดย low pass filter จะออกมาเป็นข่าวสารผลบวก และเข้าสู่ตัว matrix ส่วนข่าวสารที่ผ่านตัว band pass filter จะถูกคูณและเข้าสู่ low pass filter จะได้ออกมาเป็นข่าวสารผลต่าง และเข้าสู่ตัว matrix เช่นเดียวกัน ส่วนตัวข่าวสารที่เข้าสู่ pilot filter จะเข้าสู่การถูกคูณ 2 จากความถี่เดิมที่ได้จากเครื่องส่ง เข้าสู่ตัวคูณ และเข้าสู่ low pass filter จากนั้นจะออกมาเป็นข่าวสารผลต่างเหมือนกันกับที่ผ่าน low pass filter และจะเข้าสู่ตัว matrix โดยที่สัญญาณทั้งสองจะออกมาเป็นสัญญาณด้านซ้ายและสัญญาณด้านขวาค่ะ